สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ปกครองนะครับ เป็นโปรแกรมฝึกภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเด็กชั้นอนุบาลนะครับ เริ่มได้ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงสามเลยนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Winnie World นะครับ โปรแกรม Winnie World นะครับไม่จำไม่จำเป็นต้องลงแอปพลิเคชัน หรือว่าลงโปรแกรมใดๆเพิ่มเติม ใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ทุกระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับแท็บเล็ตนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับผมใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลย เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หน้าแรกของโปรแกรม Winnie World นะครับ ก็จะเป็นต้องบอกก่อนว่าโปรแกรม Winnie World เนี่ยจะเป็นสื่อการเรียนรู้นะครับที่ให้เด็กรับชมไปด้วย แล้วก็ฝึกฝนผ่านทางเป็นอ่าเป็นเกมนะครับ ให้เด็กเล่นในแต่ละด่านนะครับ ของเลเวลในตัวเลเวลของ Winnie World เนี่ยจะมีทั้งหมดสองเลเวลนะครับเลเวลหนึ่งและเลเวลสองนะครับ ในบางในเลเวลสองเนี่ยบางบางบางฐานเนี่ยจะถูกปิดไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความยากให้กับฐานอื่นๆแทนนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำเป็นด่านแรกนะครับ การเล่นเนี่ยก็สามารถเดินไปตามด่านได้ทีละด่านเลยนะครับ ก็เดินตามสะพาน ตามทางเดินนี้ไปได้เลยนะครับ ทุกด่านเนี่ยจะเป็นการฝึกฝนภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงการอ่านนะครับคำศัพท์ที่เด็กจะเจอในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าให้ดูนะครับ ฐานแรกครับ The Castle นะครับ เรียนเกี่ยวกับตัวเลขนะครับหนึ่งถึงสิบนะครับศูนย์ถึงสิบเดี๋ยวลองลองมาดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ย พร้อมเมื่อไหร่กด start ได้เลยนะครับ
This is one. This is two. This is three. This is four. This is five. This is six. This is seven. This is eight. This is nine. This is ten. This is zero. That's all for now.
ครับทุกฐานเนี่ยก็จะมีตัวมาสคอตนะครับ เป็นตัวการ์ตูนนะครับ คอยแนะนำเด็กๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขคำศัพท์นะครับต่างๆ ให้เราฟังก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็พอฟังจบแล้วเนี่ยที่เหลือจะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าวัตถุหรือว่าปุ่มไหนในโปรแกรมเนี่ยขึ้นเป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมานะครับ แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเกมให้เราเข้าไปเล่นได้นะครับ ถ้าต้องการความชัวร์นะครับ ปุ่มข้างบนสุดนะครับ ด้านซ้ายมือที่เป็นรูปศาสตราจารย์นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นผู้แนะนำของเราสามารถกดให้เขามาช่วยได้นะครับ
Hi, I'm the professor. Click on the activity and I'll explain what to do. Click on me again when you don't need me any longer.
อันนี้ก็จะเป็นบอกวิธีการเล่นนะครับผม
Skippy can open the treasure chest. He needs your help. Listen to the number when Skippy can open the treasure chest.
เดี๋ยวขออนุญาตลองเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมนะครับผม
Dial number eight.
เกมนี้นะครับก็จะให้เรากดหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตามคำบอกนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเลขแปดนะครับ
Very good. Dial number five.
เลขห้านะครับ
Very good. Dial number two. Very good. Dial number nine. Very good. Dial number one. Very good. Dial number six. Very good.
Woof, woof.
Meow.
Good morning.
Good morning.
My name is Skippy.
My name is Mitzi.
Woof.
Ciao.
Dial number five.
อันนี้เขาก็จะให้เราเล่นต่อนะครับผม แต่ถ้าจะเปลี่ยนเกมนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีไอคอนรูปมือนะครับ แล้วก็จะมีป้ายหยุดนะครับ อันนี้กดได้เลยนะครับ ก็จะหยุดทุกกิจกรรมที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
That's all for now.
แล้วก็จะกลับไปที่หน้าหลักของด่านนะครับผม อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเกมได้ตรงนี้เลยนะครับ ขอแนะนำอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ตรงด้านซ้ายนะครับ จะเป็นรูป เอ บี ซี นะครับ ตรงนี้จะมีคำเขียนนะครับ
One.
คำอ่านขึ้นมาให้เราเมื่อเรากดไปที่ตัวอักษรนะครับผม
Zero.
พร้อมออกเสียงด้วยนะครับ
Six. Three. Seven. Nine. Two.
แล้วก็กลับหน้า Home นะครับผมเรากดมาที่รูปบ้านนะครับ ตรงด้านซ้ายล่างนะครับ เมื่อกลับมาสู่หน้า Home แล้วนะครับ เราสามารถเลือกฐานต่อไปที่จะเข้าไปเรียนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ถัดมาจากอันแรกนะครับ อันนี้จะเป็น The Paint Factory นะครับ อันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสีนะครับผม ถัดมาครับจะเป็น Family Home นะครับ จะเรียนเกี่ยวกับสมาชิกภายในครอบครัวนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ อันนี้จะเป็น The Grocery Store นะครับ อันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะครับผม ถัดมาก็จะไปที่ Dressmaker นะครับ อันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะครับ คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายต่างๆ ถัดมาข้างหลังครับจะเป็น The Theater นะครับ อันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะครับผม ลักษณะท่าทางการแสดงอารมณ์ต่างๆนะครับ ไปที่ต้นไม้ตรงกลางนะครับ The Gym นะครับ จะเรียนเกี่ยวกับร่างกายของคนเรานะครับ ว่าอวัยวะตรงไหนใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ The School นะครับ จะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ในในห้องเรียนนะครับ ที่เด็กจะได้เจอแน่นอนนะครับ เมื่อไปโรงเรียนนะครับทุกหัวข้อเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยเด็กในเรื่องของการออกเสียงนะครับ ได้เป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูสักอีกหนึ่งฐานละกันนะครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ The Theater ละกันนะครับเหมือนเดิมครับ พร้อมแล้วกด Start ได้เลยนะครับ
He's sick.
I'm thick. Uh, achoo!
He's sad.
I'm sad. <laughs>
He's happy.
I'm happy. <laughs>
He's angry.
I'm angry. Grrr.
He's tired.
I'm tired. <sighs>
He's afraid.
I'm afraid. <laughs>
That's all for now.
ก็แนะนำจบแล้วนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสักหนึ่งเกมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่เกมหมาป่าละกันนะครับผม
How do you feel?
เกมนี้หมาป่าก็จะแสดงท่าทางนะครับ แล้วก็ให้เราเดาอารมณ์ของหมาป่านะครับ คำตอบเนี่ยก็กดได้ที่เห็ดด้านล่างนะครับ ผมจะมีคำอ่านขึ้นมาให้นะครับผม
I'm happy. Right. I'm happy.
How do you feel?
อ่าข้อนี้คิดว่าน่าจะเป็น six นะครับผม เราลองตอบดูว่าถูกไหมนะครับ
I'm sick. Right. I'm sick.
How do you feel?
ถ้าตอบผิดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
I'm sick. No.
How do you feel?
อ่าเดี๋ยวเรามาเลือกคำตอบที่ถูกกันนะครับ
I'm sad. Right. I'm sad.
อ่าเราก็กดไปที่กดไปที่มือนะครับผมเพื่อหยุดเกมนะครับ
How do you feel? That's all for now.
กลับไปที่ Home นะครับผม ก็คร่าวๆนะครับตัวโปรแกรม Winnie World เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเรียนผ่านการเล่าเรื่องนะครับผมแล้วก็จะเป็นเกมเบสเป็นหลักนะครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยดึงดูดความสนใจของเด็กๆได้มากพอสมควรนะครับ เพราะว่าด้วยกราฟิกที่ดูสดใสสวยงามนะครับ แล้วก็การเล่นที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ท่านผู้ปกครองเนี่ยสามารถแนะนำเด็กได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม ก็ถ้ายังไงก็ขอฝากโปรแกรม Winnie World นะครับไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยใดๆนะครับ สามารถติดต่อทีมงาน EduSpec Thailand นะครับ ได้ที่รายละเอียดการติดต่อถัดไปได้เลยนะครับผม ในวันนี้ขอบพระคุณครับ